ช่วง แจกกระจาย สนับสนุนโดยไตรจีน่า คอลลาเจนที่ดีที่สุดสำหรับผิวหน้า โทร ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า เก้า เก้า
เอาละฮะมาถึงช่วงแจกกระจาย
เอาเหรอแจกเลยพี่ชอบ
นะฮะ ยัง
แจกทุกอย่าง
คือคืออย่างนี้
ค่ะ
เดี๋ยวแจกกระจายเนี่ยเดี๋ยวในช่วงแรกเนี่ยผมกับคุณจิ๊บจะเป็นคนจัดการกันเอง
อ้าว
ส่วนพี่ไปพักก่อน
อืม
เพราะวันนี้ผมมีสาวสวยคนหนึ่ง
อืม
มีผู้หญิงใหม่คนหนึ่ง
มีผู้หญิงมาอีกคนหนึ่งอ่ะน้องเสียเชิญน้องเสียน้องเสีย
สวัสดีค่ะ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 
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
อ๋อ
อุ้ยตาย
ค่ะ
อ่า
สวยสวยเนาะ
อ่าเพราะฉะนั้นน้องเสียมาแล้วน้องเสียมาแล้วน้องสวยเชิญ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
น้องสวย
ขอบคุณค่ะไทยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเจอกัน
อ้าวมา
อ่ะยังไงคะ
ครับเดี๋ยวเจอกันครับ อ่าคุณเสีย
มีมีของ
ค่ะ
นะฮะ
มาแจกกันวันนี้
ค่ะ
วันนี้คือเรียกว่ามีนวัตกรรมใหม่นะฮะเป็นศัลยกรรมในขวดแก้ว
ค่ะ ค่ะ
ไทรจีน่า
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
นะครับ
คืออย่างนี้ค่ะ คุณจิ๊บค่ะ พี่หนุ่มค่ะ
ค่ะ
วันนี้มีผลิตภัณฑ์เลอค่าที่สำหรับคุณสาวๆ หรือคุณผู้ชายที่ไม่อยากที่จะแก่ ไม่อยากที่จะมีริ้วรอย
อืม
คือเอาง่ายๆ อยากจะสวยโดยที่ไม่ต้องทำศัลยกรรม
อ่า
ไตรลาจีน่าขวดนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา พี่หนุ่มค่ะ สามารถทาได้ทั้งบริเวณใบหน้ารอบดวงตาลำคอ
อ่า
จะทำให้คอลลาเจนของคุณนั้น ฟื้นคืนชีพขึ้นมาและทำให้หน้าของคุณนั้นเด็กและดูอ่อนกว่าวัยด้วย
ขวดเท่าไหร่กระปุกเท่าไหร่
กระปุกละ ห้าพันสามร้อย บาท
แต่วันนี้เอามา
วันนี้เอามาแจกให้
กี่กระปุก
สองกระปุก
ฟรีฟรีเหรอ
เอามาแจกสองกระปุกกระปุกละห้าพันกว่า
ค่ะ
ห้าพัน กว่าบวกกับกระเป๋าใส่เครื่องสำอางด้วยอีกหนึ่งใบ
มีใครอยากได้บ้างไหมไทรจีน่า
เออ
มูลค่าห้าพันเดี๋ยวแจกให้เลยนะจริงๆแต่มีสองกระปุกนะ
เดี๋ยวแจกให้
ค่ะ
เอางี้เดี๋ยวมีคำถามเดี๋ยวถามปุ๊บใครยกมือตอบได้เอาไปเลยห้าพัน
นะคะ
อ่า
อ่ะตั้งใจฟังกัน
โอเคนะ ทีนี้เนี่ย
ฟังก่อนที่ฟังก่อนว่าไตรจีน่าเนี่ยเอาไปแล้วเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ดี
ถูกต้อง
มันช่วยอะไรบ้างอ่า
คือคำถามทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่ที่เสียพูดนะแต่ตั้งแต่แต่ตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยนะ
ๆอ่ะ โอเค
คือไตรลาจีน่าเนี่ยทำงาน สาม ขั้นตอน
ค่ะ
ขั้นตอนแรกคือกระตุ้นให้คอลลาเจนของเราเนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่ได้เอง ขั้นตอนที่สองคือซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
อ่า
ขั้นตอนที่สามคือทำให้ผิวของเรานั้นแข็งแรงจากมลภาวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแสงแดด เมคอัพ หรือว่าจะเป็นฝุ่นลดควันลดทุกสิ่งทุกอย่างเลยจะทำให้ผิวคุณนั้นแข็งแรง
อ่า
แล้วก็ไม่ sensitive ง่ายสาม
ค่ะ
ขั้นตอนนี้เมื่อคุณใช้ไปแล้ว สอง สัปดาห์รูขุมขนจะกระชับขึ้น หน้าจะตึงขึ้นเล็กขึ้น แล้วก็พวกริ้วรอยต่างๆเนี่ยจะหมดไป คือ สาม ขั้นตอนนี้สามารถทำให้คุณสวยใสได้ ภายในระยะเวลาอันสั้น และเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา และก็ต้องบอกว่าเราได้รับรางวัล The Best Seller
อ่า
ค่ะ
ที่เป็นคอลลาเจนที่ดีที่สุดสำหรับผิวหน้า สาม ปีซ้อน
อ่า
วันนี้เดี๋ยวบอกโปรโมชั่นก่อนสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
ค่ะ
ที่ไม่ได้มาอยู่ที่ตลาดนี้แล้วก็ไม่ได้ของฟรีไป
ค่ะ
อยากจะได้มีราคาพิเศษมาให้
อ่า
หนึ่ง กระปุกปกติ ห้าพันสามร้อย วันนี้เนี่ยหนึ่งกระปุกแถมอีกหนึ่งกระปุกปกติ หนึ่งหมื่น หกร้อย บาท
ค่ะ
แต่วันนี้เหลือไปแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทสำหรับคุณผู้ชมทางบ้าน รีบโทรด่วนนะคะที่ ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า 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 ทีนี้มาถึงตรงนี้แล้วเราแถมกันแล้ว
ค่ะ
สองคำถามสองชุดค่ะพี่หนุ่มค่ะ
ฮะ
คำถามแรกจะถามว่า
ฟังดีๆนะดีๆนะ
ไตรลาจีน่านี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้ามาจากประเทศอะไร
จับติ่งหูไว้ก่อน อะไรนะมา
อ่ะคุณเดี๋ยวคุณคุณซวยเชิญครับคุณซวยมาช่วยชี้หน่อย
เอาให้พี่ให้พี่ผัดไทยเป็นคนชี้เลยชี้ขาด
ฮะ เขาเขาจะแจก
อ่ะพี่
เลยว่าใคร
เขา
ผัดไทยชี้
ดี
จะแจกอันนี้
เลยอ่ะ
นะคะ
พร้อมแล้วนะคะ จับหู ใครอยากได้ไตรลาจีน่าจับหูไว้ก่อน อ่ะพร้อมแล้วนะ
พร้อมนะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอ้ไวมาก
คนไหน
ใครครับ
นี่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 สีฟ้านี่
คะคนไหนคะคนไหนคะ สี
สายฟ้า
สี
ฟ้า
สีฟ้า
ฟ้า
นี่ก็สีม่วง
คนไหนคะ
นี่สีฟ้าข้างหลังนั่นแหละ
ข้างหลัง
ไหนเอานั่นเหรอฮะ
อ๋อ
แบบดีด
โอเค
เชิญเชิญเชิญ
เลยอะ
ประเทศ
เชิญ
ไว
อะไรคะพี่
นี่ติดผมไว้ตรงไหนเนี่ยมันไวจัง
เอาตรงนี้ตรงนี้เชิญเชิญเชิญ
ปะอาอาหารหันหน้ากากก่อน
อ่ะสวัสดีค่ะ
ประเทศไหนคะ
ตอนแรกคนนี้ไวตัวนี้ไม่ไว
สหรัฐ
สหรัฐอเมริกา
สหรัฐอเมริกาเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะรับหนึ่งชุดเลยแบบนี้ขอบคุณค่ะเดี๋ยวรับกระเป๋าด้านหลัง
ห้าพันบาทเดี๋ยวก่อนรู้ไหมต้องใช้ยังไง
ยังค่ะอ้าว
ก็เช้าและก่อนนอนใช้ก่อนตัวอื่นๆเลยล้างหน้าให้สะอาด
ยังไม่ใช่เขาต้องแกะข้างใน
รอบดวงตาก็ใช้ได้
สมมติ
สมมติสมมุติสมมุติ
อ่าต้องแกะข้างใน
ถ้าก็ ห้าจุดบนใบหน้าแล้วเกลี่ยออก
อ่า
อ่า
สวัสดีค่ะ
หนึ่งเดือนผ่านไป
พี่ผัดเดี๋ยว
ริ้วรอยไม่มีฝ้ากระไม่มีรูขุมขนไม่มีและความเหี่ยวหรือว่าอะไรมันจะหายไปหมดเลยเหลือแต่ความตึงกระชับเอาไว้ขอบคุณมากเลยค่ะ
เออ นี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวกระเป๋าที่จากใหม่ที่จากใหม่อ่า
อีกหนึ่งคำถามอีกหนึ่งคำถามนะคะถามว่าไตรลาจีน่านี้ทำงานกี่ขั้นตอน
กี่ขั้นตอนนะ
โอ้ย
กี่ขั้นตอน
ยังนะ
มา
เอามือจับเข่าตัวเองไว้เอามือจับเข่าตัวเองไว้
จับหูมาจับหู จับเข่า
จับเขาจับเขา
โอเค พี่ผัดดูนะ
พร้อมนะคะ หนึ่งสองสาม
เห็นแล้วเนี่ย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 
ไหน น้องเสื้อแดงเหรอ
แบบ
สวัสดีครับ
กี่ขั้นตอนคะคุณพี่คะ
สามขั้นตอนค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
ช่วยเร่งการสร้าง
คอลลาเจนคอลลาเจนอ่า
แล้วก็ปกป้องมลภาวะจากแสงแดดแล้วก็เครื่องสำอางต่างๆ
อ่า อ่าถูกต้องก็เกือบถูก
อ่า
ค่ะ
ต้องโอเคแจกเลยค่ะสามขั้นตอนค่ะ
อ่าห้าพันบาท
กระตุ้นซ่อมแซมแล้วก็ปกป้องขอบพระคุณมากๆเลย
อ่าเดี๋ยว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 
ขอบคุณค่ะ
ใช้เป็นนะ ทาตอนเช้าแล้วก่อนนอนนะครับไทริจ้าเคยได้ยินไหม
ค่ะ
เคยนะฮะแต่ก่อนแต่ก่อนที่จะทาแว็กหนวดออกก่อน
อุ้ยตายพี่นนท์
โอเคเชิญเชิญ
ไปว่าเขา
อ่า
ปากไม่ดี
สองอันแล้ว
สองอันแล้ว
แจกถุงไหม
แต่ทีนี้เดี๋ยวบอกก่อน
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเนี่ยเขามีเขามีสิ่งดีๆมอบให้ด้วยถ้าเกิด่ว่าคนโทรศัพท์ไปซื้อไทริจิน่านะฮะหรือว่าสินค้าอื่นของหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเนี่ยนะครับเขามีแจกรถด้วย
ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะ ใช่จากรถยนต์ Honda Amaze สองคัน
มีแจกทองด้วย อ่า
ทอง เก้าสิบ บาท เก้าสิบ รางวัลมูลค่ากว่า สามล้านบาท
อ่
ค่ะ
ย้ำโปรโมชั่นนิดนึงสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่อยากจะได้ไตรลาจีน่านะคะหนึ่งกระปุกแถมอีกหนึ่งกระปุกในราคาเพียงแค่
า
สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า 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 สี่สิบ สายแรกเท่านั้นนะคะ
ถูกต้อง
ค่ะใครสนใจโทรไปได้นะ
ถูกต้อง
ค่
คะ
เอางี้ไหนๆก็พูดถึงหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดแล้วเรามีย่ามหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนี่สองใบใครอยากได้
ะ ค่ะ อ่า
เอาไหม นี่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ก็เหมือนหนุ่มมาอะไรก็เอา
ได้แล้วต้องโทรศัพท์ไปสั่งซื้อของแล้วจะได้แจกรถด้วย
อ่า
จริงๆได้รถได้ทองจริงๆนี่เรื่องจริงนะโทรไปก็ได้อ่ะ
ค่ะ
เอาไงดีจะถามอะไร
อันนี้แหละคะ
อ่ะ
เอ่อถามว่าวันนี้เนี่ยถ้าโทรไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเนี่ยนะคะ ได้เอ่อลุ้นรับแจกอะไรบ้าง
อ่ะ
อ่ะ ทองอะไรอีก
มีทองมีรถได้ทั้งคู่เลย
เอาทองแล้วรถโอเคคุณพี่คุณพี่สองท่านมาเลยให้ทั้งคู่เลย
อ่ะอ่ะปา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 เอาไปเลย
โอเค
อ่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดรับไปเลย ฮะ
หัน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 คนนี้ได้ได้กระเป๋าแล้วแลกสร้อยด้วยนะ
ทำไมคะ
อ่ะทองมา โอเคอ่ะขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเค
ค่ะ ค่ะ
เรียบร้อยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ก็
ขอบคุณค่ะ
ใครอยากได้ไทจีน่านะครับเป็นศัลยกรรมในขวดแก้วนะฮะก็สามารถที่จะโทรไปได้ที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับไปสอบถามได้นะฮะมีโปรโมชั่นขอโปรโมชั่นอีกทีนึงครับ
ใช่ค่ะ โปรโมชั่นค่ะ หนึ่ง กระปุกแถมอีก หนึ่ง กระปุกนะคะ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น ศูนย์สอง
ค่ะ
สองเก้าศูนย์ สามเก้าเก้าเก้า หรือ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ แจกรถยนต์
ครับผม
แจกทองคำด้วยต้นปีนี้แน่นอนค่ะ
ค่
ครับผม
สวยเนี่ย
ะ
อ่าอย่าลืมนะฮะยังไงนะครับก็สามารถที่จะโทรไปได้ฮะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะฮะโฮมช้อปปิ้งนะครับฉลองยอดขายส่งท้ายปีนะฮะแจกรถยนต์แล้วก็ทองคำนะฮะเก้าสิบสองรางวัลนะฮะรวมกว่าสามล้านบาทนะครับเพียงสั่งซื้อสินค้านะฮะแล้วก็ส่งรหัสเจ็ดหลักนะฮะบนใบเสร็จลุ้นรางวัลได้เลยครับตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมปีหน้าเลยนะฮะโทรไปได้นะฮะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 นะฮะ
ลันละบายดอทคอม
ระบาย
ค่ะ
ลันลาบาย ดอท คอมอ่า
ค่ะ
ดับเบิลยูดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ลันลาบาย ดอท คอม
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
ขอบคุณน้องเสียหน้าเสียขอบคุณครับ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แหม
น้องเสียหน้าเสียมากนะฮะ
แล้วฝั่งนี้ถ้าเสียหน้าเสียอันนี้ล่ะคะ
สวยน่าเชียร์
น้องสวยนะน้องสวยนะ อ้าวโอเคถึงเวลาเราไปเดินแจกของกันบ้างแล้ว
ค่ะ
ไปไปไป
หรือว่าเอ๊ะไม่ใช่สิวันนี้ไม่ได้เดินแจกเราแจกตรงนี้
เดี๋ยวเราแจกตรงนี้เลยใครอยากได้อะไรมาจิ้มเลยเดี๋ยวเราดูนะคะว่าคุณควรได้หรือไม่ได้ในช่วงเกมทายใจ
อ่ะมาเลยมาเลย โอเคเมื่อกี้แจกไตรจีน่าไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะฮะมาถึงทีนี้พี่ผัดบ้างพี่ผัด
แจกบ้าง
ต้องแจกบ้างนะฮะวันนี้เรามีของมาแจกนะครับ
อ่ะ
นี่
เราขออาสาสมัครสักสามคน
สามท่านนะให้พี่ผัดเป็นคนเลือกนะ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะพี่ผัดเลือกเลย
ให้พี่ผัดเป็นคนเลือกเอาง่ายๆเลยเดี๋ยวไปจิ้มเดี๋ยวจะไม่ยุติธรรม
ได้ โอเค
เอาก็ได้ใครก็ได้นะคะที่มีชื่อขึ้นต้น ผอพึ่ง
ผอพึ่งใครมีตัว
ก็มีบัตรประชาชน
ขอพึ่ง
ผอพึ่งเชิญค่ะ
บัตรประชาชนอะไรมีไหม
ชื่ออะไรฮะชื่อผีเหรอ
ชื่อเล่นชื่อผาจ้ะผา
ชื่อเล่นชื่อผา
ชื่อน้องผา
พี่ผา
ผา
โอเค
อุ้ยมีนะชื่อผอผา
อ่ะ
มีใครอีกไหมคะมีผอพึ่ง
ผาผา
ผอพึ่งถ้า
ผอพึ่งไม่มี
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีเป็นดอเด็ก
เปลี่ยน
ดอเด็ก
ดอเด็กมีไหม
ดอเด็กมีไหมคะ
ดอเด็ก
อ่าดอเด็ก
ชื่ออะไรคะดะ
ชื่ออะไรคะ ดวงใจ
ดวงใจ
โอเค
ดวงใจ
ดวงใจและอีกคนหนึ่ง
ดวงใจ
อ่า
นะคะ
อีกหนึ่งคน
อีกคนหนึ่งไม่ไม่เลือกจากชื่อละ
ค่ะ
เลือกจากแบบว่าข้ามเพศดีกว่า
ข้ามเพศ
มาเลย
มา
เอามาเรียกแบบข้ามเพศมาคนหนึ่งเร็วโอ้ดูใส่เสื้อ
เชิญค่ะ
อะไรข้ามเพศเป็นข้ามเพศเหรอ
นี่สายพันธุ์พวกเรา
จริงชื่ออะไรครับ
ชื่อเป้ครับ
ทำอะไรอยู่ที่นี่ครับ
อันนี้มาขายของกับพี่ชายครับ
ขายอะไรครับ
เป็นเครื่องสำอางครับผม
ขายเครื่องสำอางเครื่องสำอางที่ว่าทาแล้วน่าจะพังใช่ไหม
ขายเครื่องสำอาง
ไม่ใช่
สู้มันสิ
เอ
อ่า
อโอเคอ่ะพี่ทำอะไรอยู่มาที่นี่มาทำอะไรฮะ
เป็นแม่บ้านค่ะ
เป็นแม่บ้าน
เป็นแม่บ้าน
เป็นแม่บ้านอยู่ที่นี่
ค่ะ
ค่ะ
โอเค
โอเค คุณพี่ล่ะคะ
น้องดวงใจ
อยู่แบงก์อิสลามค่ะ
อ๋อ แบงก์อิสลา
อยู่แบงก์อิส
โอ้
ม
ลามโอ
แบงค์น้องใหม่แบงค์น้
อ๋ออยู่ตรงนี้
้ยเออ
องใหม่
เองค่ะ
เออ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 ทำหน้าที่อะไรอยู่ในแบงก์อิสลาม
ชุดซิ่งเนาะ
อยู่ฝ่าย product ค่ะ
ฝ่าย product
มาเล่นเกมกันดีกว่าอันนี้
เอามา
โอเค
ใครตอบโดนใจพี่ผัดไทย เราจะมีคำถามให้สองข้อใครตอบถูก
ครับ
เราจะให้เลือกเลยว่าอยากได้อะไรข้างหลังเอากลับบ้านไป
อ่าโอเค
นะคะโอเค
คำถามถามว่าอ่ะพี่ถามเลย
คำถามถามว่าลูกสาวพี่ผัดเนี่ยตอนนี้ไปเรียนที่ไหน
คำถามข้อแรก
มาต่างประเทศหรือเปล่า
ต่างประเทศ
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 อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ได้ตอบแล้วตอบแล้ว
เราเราเราไม่ให้ตอบเราให้เขียน
เรามีให้เขียนเรามีให้เขียน เขียนไว้
เราให้เขียน
พี่ผ่านเขียนคำตอบไปแอบตรงนู้นเลยนะพี่แอบไปแอบตรงนู้นเลยนะห้ามหันมามองนะอย่าหันมามองนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อน
อ่ะ
โอเค
เรียบร้อยหรือยังคะซ่อนคำตอบตัวเองไว้ดีๆ
เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยนะฮะทีนี้ผมให้คุณไปเลือกหยิบของเลยคุณอยากได้อะไรอ่ะคุณไปหยิบก่อนมา
อ่ะหยิบก่อน
เอาไปเลย เอาหม้อสุกี้อ่ะเอาไปเลย
คุณเป้อยากได้อะไรคะ
เอาอะไรคุณเอาอะไร
ถือไว้ลูกถือ
หม้อหุงข้าว
ยกไปเลย อยากได้หม้ออยากได้หม้อ
อยากได้หม้อ
โอ้โห
อ่าอุ้มไว้อุ้มไว้
อยากได้หม้อนะ
อุ้มไว้
โอเค
โอเคมา
อ่ะเปิดมาคนแรกเป็น จี
จีน
นคนที่สองเป็นจีนคนที่สามเป็น ญี่ปุ่
ญี่ปุ่
นญี่ปุ่นทำไมถึงตอบว่าจีน
น
อาจจะไปเรียนภาษาค่ะ
อ๋ออาจจะไปเรียน
ทำไม
เรียน
ภาษา
คือคุณติดตามหรือว่าไงคุณไปรู้จากไหนหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
ภาษา
ก็ลองเดา
เดา
เดาเอาเดาเอาอ่ะ
เดา
เดาเหมือนกัน
เดาทำไมเดาจีนไม่เดาอเมริกาอังกฤษญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
เออทำไมไม่เดาแบบอังกฤษอังกฤษอะไรเงี้ย
เออหรือว่าลูกพี่ผัดไทยเขาไม่ไฮโซเลยไปอังกฤษญี่ปุ่นไม่ได้เลยต้องไปจีน
เออ
เหรอคะ
ทำไมทำไม
จีนเป็นอาจจะเป็นภาษาที่สองที่สามก็ได้
เป็นภาษาที่สองเราจะไปเรียนที่นั่น
อ๋อ ใช่ตอนนี้ เอ อี ซี เปิดก็จะเป็นจีนนะ
มีคนเดียวที่แตกต่าง
ญี่ปุ่นยังไงคะอาโทษนะคะ
ญี่ปุ่นทำไมถึงไปญี่ปุ่น
คือจริงๆญี่ปุ่นเนี่ยผมมองว่าอ่าหนึ่งเทคโนโลยีดีมาก
ค่ะ
สองนะครับเป็นประเทศที่น่าท่องเที่ยวและการศึกษาค่อนข้างดีและ
เออใช่ทำไม
ค่ะ
สามพื้นฐานของแม่เขาน่าจะส่งไปที่ญี่ปุ่นมากกว่า
ไม่ไป
อ๋อ
อ๋อจะบอกว่าแม่กิ๊กกุอาโนเนะเลยจะส่งลูกไปเรียนอะไรอาโนเนะใช่ไหมคะ
โอเค
ค่ะ เอ๊ะทำไมคนนี้เขาความคิดเขาใช้ได้เลยนะ
นะฮะ มีถูกบ้างไหม
ใช้ได้
มี
มี
ฮะ
มีคนถูก
มีด้วยเหรอ
แสดงว่าไม่จีนก็ต้องญี่ปุ่น
จ้ะ
มาดูเดี๋ยวมาดู
โอเคคำตอบคือ เย้
อ่าทำไมถึงส่งไปเรียนอ่ะ
ทำไมอ่ะเออทำไมพี่ผัดถึงส่งลูกไปเรียนเมืองจีนครับ
อ้อ
เหตุผลที่ส่งไปเรียนจริงนะ เพราะว่าลูกของอ้อเนี่ยหน้าตาอีเป็นของจริงอ่ะ
อ่า
ถ้าจะให้อีไปเรียนฝรั่งอีก็จะไม่เข้าพวกอ่ะ
อ่า
อ่า
อ่าและที่สำคัญนะลูกอ้อชอบกินหมูสามชั้นอ่ะ
อ๋อ
ก็เลยส่งไปเรียนจริงอ่ะแค่เนี้ยไม่มีอะไรเลย
ดีกว่า ได้ได้ภาษาภาษาภาษาที่สองที่เขาบอกไหม
ได้ภาษาก็ไล่อยู่แต่ว่าอีชอบกินหมูสามชั้นอ่ะ
อ่า อ่า
อีชอบมากๆอ่ะหมูบะชออีก็ชอบอ่ะ
อ่า นั่นไงก็เลยนี่คือเหตุผลที่ส่งไปจีน
ฮ่าฮ่า
แค่เนี้ย
ฮ่าฮ่า
แค่นี้โอ้
โอเคนะอ่ะคำตอบคือจีน
ย ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับ
โอเค อ่ะ เอาไปวางที่เดิม
เป้อดสิทธิ์เป้หมดเป้หมดอดสิทธิ์
เรียบร้อย
เดี๋ยวให้นะ
คืนกระดานด้วยเป้
เอาไปเลยเอาไปเลยยกไปเลยยกไปได้เลยอ่า
เอาไปเลย
อ่า
โอเค
เป้ขอแสดงความยินดีด้วยค่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รอลุ้นต่อ
ะขอบคุณค่ะยกไปได้เลยค่ะ
อ่า
โอ๊ยแกว่าได้ไปเลยเหรอรายการเนี้ย
อ่า
เอาไปเลยฮะเอาไปเลย
รายการนี้เขาให้กันอย่างนี้ไม่เป็นไรคนที่ยืนอยู่เรามีอีกข้อหนึ่งให้ถามครั้งนี้จะเลือกยังไงดีคะ
อีกข้อหนึ่ง งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันค่ะนับหนึ่งถึงสามวิ่งออกมาเลยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม โอ้
เอาแล้ว
โอ้โหมา
เอาแล้ว
เดี๋ยวเซซีมาดิมาดิ
สี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาสี่คนมามาพัดกัน
เอางี้ผมให้สี่คนเลย
สี่คนเลยเหรอ
สี่คนเลยเหรอ
ได้รางวัลไปแล้วเหรอ
เอาได้รางวัลไปแล้วไม่ได้แล้ว
อ๋อป้าได้ไปแล้วอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วไม่ได้แล้ว
อ่า
อ๋อป้าไม่ได้แล้วอ่ะป้าได้ไปแล้วเมื่อกี้ของไทยจี
ป้าไม่ได
เอามา
้
น่า
สามมาอันนี้ก็ได้รางวัลแล้ว
อ่าโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้ได้รางวัลแล้ว
อันนี้ได้
กระเป๋า
อ๋อได้ไปแล้วได้
ได้กระเป๋า
ได้แล้ววิ่งมาวิ่งมาแล้วมามามา
ไปแล้ว เอาอีกคนหนึ่ง
อ่า
อ่า
โอเค
ไปอยู่ด้วย
อ่า
เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยว
กันลูก
ไหนไหนไหน
มีอีก
ขอบคุณรายการนี้มากๆนะฮะ ว่าไม่เจอน้องสาวมาเจ็ดแปดปีแล้วนะฮะ
ฮะ
ตั้งแต่โลสำเภามาจากเมืองจีน
อ่า
โอ้ทิพยจังของพี่
อ่ะ
อันนี้เจอน้องสาวแล้วนะฮะ
เขา
อ่า
อาทิตย์อาทิตย์อ่ะอาทิตย์
อาทิตย์
เขาทำอะไรอยู่ที่นี่ทำอะไรอยู่ที่นี่
อามา
อาทิตย์ทำอะไรที่เนี่ย
มาขายของค่ะ
ขายอะไรอ่ะ
ขายอะไรคะ
ข้าวเกรียบค่ะ
ข้าว
เขา
อาทิตย์
เกรียบ
เกลียบ
อาทิตย์ขายข้าวเกรียบนะ
เขาเกลียบเป็นเจ้าของเองหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นเจ้าของเองเลย
ตอนเช้าอีก็ลุกขึ้นแล้วก็เกลียบเกลียบเกลียบอยู่อะ
นั่นไง ไม่ใช่
คุณพี่ทำอะไรอยู่คะตอนนี้ ทำงานใช่ไหมคะออฟฟิศแถวนี้อ๋อโอเค
แล้วลือทำอะไร
อ่าทำธุรกิจส่วนตัวครับแต่ว่าวันนี้มาช่วยพี่ชายขายของครับ
วันนี้มาช่วยขายของนะขายรีไหมช่วงนี้
อ๋อ
เรื่อยๆครับผม
ขายเรื่อยๆนะเป็นกิจการเกี่ยวกับสร้างบ้านใช่ไหมขายเรื่อยขายอีกขายคง
อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่หมายถึงว่าก็ขายได้เรื่
อ่ะไม่ใช่เหรอ อ๋อขายเรื่อยๆเหรอตอนนี้เป็นยังไงผู้ชายมาให้กินเยอะไหม
อยๆ อ่า
ไม่มีครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่เม
อ่า
ไม่มีอ่ะมามา
อ่ามา
อ่า
คำถามง่ายๆเลยค่ะถามว่าพี่ผัดไทยเนี่ยเพิ่งลดน้ำหนักได้อีกหน่อยหนึ่งโดยการออกกำลังนะ
ค่ะ
แล้วก็จะถามว่าตอนเนี้ย รอบเอวพี่ผัดเนี่ยเท่าไหร่
รอบเอวของพี่ผัดเท่าไหร่ ลองดูดีๆ
อ่ะพี่ผัดช่วยกรุณาอวดหุ่นนิดนึงค่ะแคทวอล์กนิดนึงให้ทุกคนได้เห็น
นี่ระวังตกข้อนะฮะ
อ่ อ่ารอบเอวเท่าไหร่นะคะ
โอเค อายไม่ถามคำเดียวอายไหมตลาดอายไหม ลูกอยู่ถึงจีนเนี่ยอายไหม
อ่าอ่า เอวเท่าไหร่
อาเอลเท่าไหร่
เอวเท่าไหร่อ่ะเขียนมาเขียนมา
เท่าไหร่ เล็กมากเลยนะ
ไม่เล็กนะพุงอ่ะ
หรอ เอวคุณเล็กนะถ้าเกิดว่าตรงเข็มขัดคุณอยู่เนี่ยเออเอวเล็กนะ
อ่าเรียบร้อยยังครับ เรียบร้อยนะเขียนหมดแล้วนะอยากได้อะไรไปหยิบมา โอเคเรียบร้อยนะฮะคุณจะเอาพี่คนแรกชื่ออะไรนะ
พี่ส้มพี่ส้มทายว่า
ยี่สิบสี่
สี่ ยี่สิบสี่อ่ามาค่ะคุณพี่ทายว่า
ยี่สิบสี่นะฮะ เจ๊ ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่สุดท้าย
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
อ่าไม่ต้องถามคำตอบว่าเพราะพี่อาจจะไม่รู้ด้วยว่าของพี่เท่าไหร่
พี่ไม่รู้ใช่
ไม่รู้แต่อยากจะบอกว่าจิ๊บอะยี่ห้า
นะครับ คุณจิ๊บยี่สิบห้า
ยี่ห้า
อ้าว
ยี่ห้าเท่านี้ พี่ผัดเล็กกว่าเขาเยอะเลยนะ
ใช้สายวัดเหรอ
มาเดี๋ยวช่วยวัดให้ มาเดี๋ยวช่วยวัดให้
คุณถือไว้
อ่ะ
ผมจะวัดให้เอง
คุณวัดได้เหรอ
วัดได้เดี๋ยวดูนะครับว่าว่าเท่าไหร่
อีน้อง
อันนี้ไม่ใช่ วัดตัว
เอาไป แบบนี้ไปวัดไอเมย์เหรอ แม่
ไม่เดี๋ยว
เห็นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือวัดทางยาวเลยเหรอ หรือเราไม่เห็นวัด
ไม่ใช่ จะวัดอย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวจะวัดตามอย่างนี้ให้ด้วย
อ่า
จะได้กะถูกว่าจะลงว่าจะเอาไง
เอาไงพี่ผัดถอดเสื้อนอกออกเลย
โอ้โห
อ้าว
โอ้โห เธอไปทางนู้นหน่อยเธอไปทางนู้นหน่อยเธอไปทางนู้นหน่อยอ่า
อ่ามา
โอ้โหไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไอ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 
ของปลอมทั้งนั้น ของปลอมทั้งนั้น
ไอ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 เอามา
ของปลอมทั้งนั้น
พี่ดำ
เบอร์อะไร
โอ๊ย
เราไม่ อ่ะโอเค
โอ๊ยเอามา
วัดเอววัดเอว
วัดเอว
โทษนะครับพี่ และเอวคือ
เอามา
เอวคือ ยี่สิบห้า
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะและแล้วก็ได้
เออ
ได้หม้อ
หม้อ
อด
อ่าสัมภาษณ์หน่อยนะฮะ รู้สึกยังไงฮะที่มีหม้อเป็นของตัวเองแล้ว
จะได้ไม่จะได้จะได้จะได้ไปลงหม้อ
โอเค
โอเค
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอากระดานคืนด้วยอ่ะโอเค อุ้มหม้อไปเลยอ่ะ แจกกันไปเรียบร้อยแล้ว
โอเค
ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราไปดวลดารากันดีกว่าค่ะระหว่างพี่ผัดไทยนะคะกับแม่ค้าสุดจี๊ดค่ะไปดูนะคะว่าใครจะเลิศกว่าใครค่ะ
โอเคเดี๋ยวกลับมากับดารามาแล้ว ว่า
หล่อนรู้ได้ไงมันแน่ใจเหรอมันเลยจะได้จะได้หรอถ้าพี่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยพี่ก็ต้องยอมให้เขาชนะอยู่ดีอ่ะ
ถ้าเกิดว่าพี่นะฮะยอมแพ้เขาพี่ถูกหักเงิน สามพัน บาท
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว